วันนี้จะมาขอ drill เพิ่มครับ
ครับ
drill อีก2 drill เห็นอาจารย์มีอีก2 drill ที่ช่วยทำให้วิ่งเร็วขึ้น
อีก 2 drill อีก2 drill นะฮะโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำ
ครับ
A skip
A-Skip
เหมือนการทำ skipping
ครับ
ตอนที่เราลงเท้าอย่างเงี้ยครับไอ้ที่เราทำ ankling กับเราทำ half A run
ฮะ
A run แต่ว่าเรายกเข่าขึ้นมาแค่ครึ่งเดียว
ครับ
ไม่ต้องยกสูงมาก
ฮะ
มันยังมีการตะปบพื้นน้อย
อืม
แต่ถ้าเราเป็น A skip ปุ๊บเนี่ยมันจะตะปบพื้นรุนแรงขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับก็จะฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กระตุกเข่าขึ้น
ครับ
แล้วก็ตะปบเท้าลง
ฮะ
เห็นไหมฮะ
ผมนึกถึงเสือพวกเสือเวลาวิ่งอ่ะมัน
ม้า
ม้าเหรอฮะ
เนี่ยครับ
อ๋อม้า
ลองไปดูนะฮะม้าเวลาวิ่งแล้วมันตะกุยอย่างเงี้ย
เอ๊ะเหมือนเสือพวกเสืออะไรก็วิ่งอย่างนี้ป่ะฮะ
เหมือนกันมันเหมือนกันเลย mechanic เหมือนกันเลยเสือกับม้าวิ่งในขณะ
ใช้เท้าหน้าด้วย
ใช่ครับใช้ทั้งสองเท้า
อ่า
นั่นแหละครับเพราะอันนั้นก็จะเป็นจังหวะที่เราเรียกว่า ในภาษานักวิ่งเขาเรียกว่า
ครับ
pawing action
ฮะ
pawing action การตะปบ
อืม
ครับ
ครับ ตะปบยังไงครับอาจารย์มันต่างกันยังไงครับ
คืออันเนี้ยเรายกแล้วเราก็เหมือนกับการวิ่งใช่ไหมครับ อย่างเงี้ย
อันนี้คือ
อันนี้คือ A-Run
A-Run
เอ้ยไม่ใช่ A-Run เนี่ยฮะอันนี้เป็น A skip เมื่อกี้ฮะถ้าเป็น
A-Skip
A-Run ก็เป็นอย่างนี้ครับ
โอ้มันเดี๋ยวก่อนมันต่างกันยังไงครับเนี่ย <laughs>
ความสูงของเท้า
ดูไม่ทัน อ๋อ
ถ้าเป็น ankling แค่นี้เองครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็น A-Run ยกขึ้นมา
ครับ
ยกส้นขึ้นมาให้สูงขึ้นแล้วก็เป็น A-Run แล้ว
อ๋อแล้วมันต่างจากดิวที่สองยังไงครับเพราะดิวที่สองก็สูงสูงเหมือนกัน
แล้วก็เป็น A-Run มันต่างจาก drill ที่ 2 เนี่ยเพราะ drill ที่2เพราะอันนี้มันจะทำทีละข้าง
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
มันจะไม่ต่อเนื่องมันจะมีจังหวะเว้นช่วงแล้วกระดอนพื้นของเท้าที่อยู่บนพื้น
อ่า
2ครั้ง
ครับ
เห็นนะฮะดูนะฮะผมจะทำ skip ข้างขวาเนี่ยข้างซ้ายผมจะกระดอนพื้น2ครั้ง
อันนี้คือดิวที่
drill ที่เรียกว่า A skip
A skip ก็คือดิวที่สี่ที่ผมมาขอ
drill ที่4ถูกต้องครับ
A skip
ครับ A skip
A skip A skip
ครับ
อืมมันมีจังหวะเด้งเด้งด้วยนะครับ
มีสิฮะ
โอ้โหนี่ยากครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็น rhythm ด้วย
ฮะ
แล้ว rhythm เป็นเรื่องดีฮะที่มันจะสอนสมอง
เออ
ครับ
แล้วมันเด้งเพื่ออะไรครับอาจารย์
มันเป็นการหาจังหวะเพื่อที่เราจะตะปบเท้าได้ดี
อ่า
ถ้าเราทำอยู่เงี้ยแค่นี้ เนี่ย มันไม่เคลื่อนที่แต่ถ้าเรามี
อ๋อ
skip ด้วย เรามี skip คือมีเว้นช่อง
ครับ
แล้วก็ขยับเว้นช่องแล้วก็ขยับเพราะฉะนั้นจะมีเด้งพื้นอยู่2ครั้ง
อืม ครับ โอ้ดิวที่สี่นี่ท่าทางจะยากละ
มันค่อนข้างจะมีความสลับซับซ้อนเพิ่มขึ้น
ฮะเพราะมันมีจังหวะของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วฮะใช่แล้ว
แล้วเราจะคิดยังไงให้มันได้ครับวิธีการ
ฮะ ก็ต้องฝึกฮะ
อ๋อยากมากดิวที่สี่ยากมากครับ
ที่มันมียากมันมีความยากเพราะมีลำดับขั้นตอนที่สลับซับซ้อนขึ้น
ครับ ฮะ
มันมีจังหวะกระดอนเท้ากระดอนพื้นของเท้า
ครับ
ที่กระดอนพื้น2ครั้งในขณะที่ขาข้างหนึ่งเราต้องตะปบพื้น นะครับก็จะมีขั้นตอนแล้วแขนก็ต้องทำงานตัดกับลำตัว
อ๋อ อ๋อ
ในขณะที่ขาทำงาน
แต่ตอนวิ่งจริงเราไม่ได้กระดอนเนี่ยครับและทำไมดิวต้องกระดอนเนี่ยครับ
ก็เน้นจังหวะที่เราจะตะปบพื้นครับ
อ่าอ๋อหาจังหวะ
หาจังหวะเพื่อที่จะตะปบพื้นได้สมบูรณ์
ถ้าไม่กระดอน มันจังหวะตะพื้นตะปบพื้นไม่มี
ใช่ครับ
อ๋อเราก็จะไม่ได้ feeling มัน
ใช่ครับ
อ๋อ ผมต้องยกมือให้ถูกด้วยนี่
ข้างหนึ่งถูกต้องครับ ครับแล้วเคลื่อนที่ไปหน้าครับตะปบพื้นปั๊บตะปบพื้นปั๊บ
<laughs> ยังตะปบไม่ได้ครับ
ตะปบปั๊บนั่นแหละตะปบแล้วตะปบแล้วเหยียดไปหน้าแล้วตะปบลงเหยียดไปหน้าแล้วตะปบลงได้ครับขาขวาดีแล้วฮะขาซ้ายได้แล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยกเข่าขึ้นสูงอีกนิดนึงฮะ แทงเข่าขึ้นสูงแล้วตะปบนั่นแหละครับตะปบลงตะปบลงสวยงาม ขาซ้ายไม่ตะปบขาขวาตะปบอยู่ฮะ
มือมือมั่วมือมั่วละมือมั่วละ
โอเคเฮ้ยมือถูกแล้วฮะ
เมื่อกี้มันสลับฝั่งครับ
อ๋อ ครับ โอเคโอเค
โอ้ยากจริง
แล้วท่านี้ในจังหวะที่กระดอนพื้นเนี่ยที่เท้ากระดอนพื้นเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความแข็งแรงของเอ็นร้อยหวาย
ฮะ เพราะถ้าผมนึกตะปบไม่ได้ผมยังไม่มีทางใช้ตัวเนี้ย
ใช้จังหวะตะปบได้
ไม่สามารถเอาไปใช้ในการวิ่งได้
ใช่
อ๋อก็ถ้าใช้ก็คือมั่ว
ใช้มันอาจจะเกิดขึ้นเอง
อ๋อ
<laughs> แต่นี่มันเกิดขึ้นจากการฝึกฮะมันเป็นท่อนหนึ่งของการวิ่งฮะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ต้นว่าดริลเนี่ยมันคือส่วนหนึ่ง ของการวิ่งที่เราตัดออกมาเป็นท่อนๆแล้วเราเอาการวิ่งที่เราตัดออกมาเป็นท่อนๆ
ครับ อ่า อ๋อ
ค่อยเชื่อมกันแล้วก็เอาแต่ละท่อนมาเชื่อมเป็นการวิ่งที่สมบูรณ์ใน1ก้าวอันนี้เพราะฉะนั้นดริลเนี่ยเพื่อให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นแค่1ก้าววิ่ง
อืม
แล้วทุก1ก้าววิ่งมันสมบูรณ์ใช่ไหมฮะมันก็ต่อเนื่องกันเป็นพันก้าวหมื่นก้าว
ครับ อืมสมาธิ ต้องนะมือถ้ามือไม่ถูกมันจะไม่ได้เลย
ใช่ใช่ ครับ ยกขึ้นแล้วตะปบลงเน้นการตะปบฮะจังหวะได้แล้วครับเน้นการตะปบปุ๊บปลายเท้ากระดกไว้ ฟาดลงมาด้วยก้นก้นฟาดลงมาครับ ฟาดเอาขาฟาดพื้นลงมาชับใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับนั่นแหละครับยืดตัวไว้ครับตัวสูงไว้ คนตัวสูงอย่าวิ่งให้เตี้ยครับ เยี่ยมเยี่ยม ได้เลย เนี่ยได้แล้วฮะ ไหนว่ามันยากมันไม่ได้ยากนะถ้าขั้นตอนการสอนมันดี
อ๋อตอนแรกผมไปเน้นเร็ว
ครับเอาถูกก่อน
อ๋อต้องเอาจังหวะก่อน
ถ้าใหม่เอาจังหวะให้ถูก
อ๋อ แต่ว่าตอนแรกผมเน้นเร็วจังหวะไม่ถูก
ทีนี้เวลาที่มันทำเนี่ย มันมีลำดับขั้นตอนความยาก
ครับ
1จับจังหวะให้ถูก
ครับ
2เร็ว
ฮะ
3เร็วและแรง
อ๋อเมื่อกี้ผมได้แค่จังหวะ
ได้จังหวะ
แต่ยังไม่แรงไม่เร็ว
ใช่ครับ
ต้องฝึกจนกว่าจะได้
พอมันมีความสมบูรณ์ขึ้นเราก็สามารถที่จะยกเร่งความเร็วได้
อ๋อ
แล้วทำจริงๆมันจะเร็วมากครับถ้าพวกนี้ครับถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม
เอ๊ะเดี๋ยว หรือกล้ามเนื้อผมไม่แข็งแรงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ สมองยังสั่งไม่ได้
ผมสั่งไม่ได้
ฮะสมองสั่งไม่ได้การเชื่อมโยงการสั่งของสมองเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอ้อาจารย์ทำเร็วมากนะ
โอ้ถ้าไปเจอพวกนักวิ่งระยะสั้นผม
แต่ผม เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้ว
ไอ้ที่ผมทำเนี่ยช้ากว่านี้เยอะยิ่งคนไหนที่วิ่งเร็วเราจะเห็นชัดมากจากดริลพวกนี้เลย
ฮะ
ครับเพราะนั่นคือ
เออ
มันคือถ้าพูดกันคือ
ครับ
มันคืออำนาจการสั่งของสมอง
ฮะ
ที่มันจะสั่งไปที่กล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อทำงานรวดเร็วมากและเชื่อมต่อกันได้อย่างสมบูรณ์
ครับ อืม
ตรงนี้ครับคือความเร็ว
ครับ
ความเร็วเริ่มต้นที่ตรงนี้นะฮะ
ฮะ
แต่คนส่วนใหญ่พอจะพัฒนาความเร็วคือไปวิ่ง
ครับ อืม
แล้วก็ speed
ครับ
คุณ speed ด้วยท่าทางที่ไม่ถูกต้องถามว่าเร็วไหม
ฮะอ่า
<laughs> ใช่ไหมฮะมันก็ไม่ได้เร็วขึ้น
ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แรงเข้าอีกนิดนึง
ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับลองครับ
ดิวนี้คือ ถ้าแขนผิดฝั่งนี่จบเลยชีวิต
A skip coordination เสื่อม <laughs> นั่นแหละครับ ครับ ครับครับ ตะปบเร็วขึ้นตะปบแรงขึ้นครับตัวสูง เน้นตัวสูงครับตะปบแรงขึ้นเท้าตบลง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 ใช่ตบลงเยี่ยมตัวสูงไหมครับก้นอย่าห้อย ครับ
โอเค
เริ่มลงจังหวะ
โอเคโอเคลงจังหวะลงจังหวะ
ขยับเร็วขึ้นครับ ขาข้างตัดเร็วขึ้นขาข้างกระตุกขึ้นเร็วขึ้นปุ๊บกระตุกขึ้นเร็วขึ้นดีครับดีครับเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเริ่มเร็วแล้วเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับปั๊บสูงขึ้นสูงขึ้นปั๊บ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 
ได้ได้ได้อ๋อรู้แล้ว
ที่มันไม่เร็วเพราะอะไรขาข้างไม่มา
ที่มันไม่เร็วเพราะว่า ผมยังไม่โฟ
ใช่
ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยว จะยกยังไงดีอะไรเงี้ยแต่พอ เริ่มชินแล้วมันจะเร็วได้ครับ
เป็นเรื่องปกติเลย ถ้าผมบอกคุณซิ่งว่าโฟกัสตำแหน่งกระตุกขาข้างหนึ่งให้เร็วขึ้น
อ๋อ
ปุ๊บปุ๊บกระตุกขาข้างขาที่ไม่ติดพื้นกระตุกให้เร็วขึ้นแล้วตะปบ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  แจ๋วเลยฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เยี่ยมเยี่ยม ก้นสูงไว้ครับก้นอย่าต่ำเหยียดตัวฮะ โอเค นั่นชักมันแล้วดิ เห็นไหมฮะไอเนี่ยเป็นการสั่งของประสาท
ได้ เร็วขึ้นละ
แต่ถ้าให้มันแรงขึ้น
เอ้ย
นั่นหมายความว่าต้องไปพัฒนาความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาสะโพก
อ๋อ เมื่อกี้เหมือนยัง เร็วแต่ยังไม่ตะปบ
เร็วก็ตะปบด้วยฮะมีจังหวะตะปบด้วยแต่ความรุนแรงของการตะปบมันไม่พอ
แต่ยังไม่พอ อ๋อโหสู้อาจารย์ไม่ได้เลย
ซึ่ ง <laughs> ไม่ได้จำเป็นซึ่งไม่ได้จำเป็นต่อนักวิ่งทางไกล
อาจารย์ซ้อมมากี่สิบปี อ๋อโอเค
ยกเว้นเราต้องการพัฒนาความเร็วด้วยดริล
อ๋อ
แล้วเราใช้ดริลเนี่ยเป็นตัวเร่งความเร็ว
อ๋อ
ไอ้นี่เรียกว่า speed development without running
ครับ
เมื่อกี้คุณซิ่ง พัฒนาความเร็วในการวิ่งโดยไม่ได้วิ่ง เพราะตอนนี้เรากำลังพัฒนาความเร็วของระยาง
ครับ อืม
ก็คือขา
ครับ
เข่า
ฮะ
เท้า ตรงนี้เราเรียกว่าระยางของร่างกายพอระยางเราเร็วขึ้น
ครับ
เราก็ตุกเข่าเร็วขึ้น เรากดเท้าลงเร็วขึ้น
เออ
เดี๋ยวความเร็วก็ตามเรามา
ครับ
เพราะตอนวิ่งเราต้องกระตุกและตะปบเร็ว
เออ
แต่ถ้าพวกนี้คุณไม่ถูกฝึก คุณก็จะเอาแต่วิ่งให้เร็ว
ครับ
แล้วขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งมันยังไม่ดี การเชื่อมต่อมันไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็วิ่งด้วยท่าทางที่ผิดพลาด แล้วมันจะเร็วที่สุดเท่าที่เราควรจะวิ่งได้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม จริงๆสามดิวแรกที่อาจารย์ให้มาสามดิวแรกอ่ะ ก่อนผมมาหาอาจารย์เนี่ย Cadence หรือรอบขา cadence เนี่ยผมอยู่ที่164
ครับ
82 164ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ล่าสุดนะอยู่ที่170 174
174
174ใช่ครับ
ชิปโชเก้เท่าไหร่ฮะ188 186
วันนั้นผมนั่งนับเลยตอนที่วิ่งเบอร์ลินมาราธอน
186 ใช่ไหมฮะ
ผมนับได้30วิผมนับได้92
92
ตอนใกล้ๆเข้าเส้นชัยด้วย
ก็184
ใช่ใช่ตอนใกล้เข้าเส้นชัยด้วย
ครับ
ครับฮะ
ประมาณนั้น180กว่าขึ้น
ใช่ใช่ 180กว่า
ใน นักวิ่งชั้นนำนะ
ใช่ดิวที่ห้าครับดิวที่ห้า
drill ที่5เดี๋ยวผมเอา drill ที่1บวก drill ที่2
ดิวที่หนึ่งบวกดิวที่สอง
เรียกว่า combine drill
ฮะ
drill ที่1คือ Ankling ต่อด้วย A-Run
ต่อด้วย A-Run ครับ
เข้าใจประเด็นใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วการเชื่อมต่อจาก Ankling ไป A-Run เนี่ยเราต้องเชื่อมต่อมันให้ smooth
ครับ
ซึ่งความ smooth ของการเชื่อมต่อเนี่ยมันส่งผลต่อการพัฒนาสมองเรื่อง coordination ที่มันจะสั่งให้ร่างกายเราเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อื ม ครับ ฮะ
นะครับ อันนี้ก็เราก็จะเอา Ankling มาบวกกับ A-Run
อืม
ถ้าทำ Ankling มาใช่ไหม
ครับ
สมมติผม Ankling ไป5เมตร เสร็จแล้วผมก็ต่อด้วย A-Run เนี่ยผม Ankling นี่ Ankling ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ต่อด้วย A-Run ครับ อันนี้ทำ Ankling เชื่อมด้วย A-Run แล้วถ้าเป็นไปได้เชื่อมด้วยการวิ่งเลย
อ่า
Ankling A-Run ต่อด้วยวิ่ง Ankling A-Run ต่อด้วยวิ่ง
Ankling A-Run
จำได้ไหมครับ ผมเคยเรียนคุณซิ่งไว้ ให้คุณฝึกพัน drill ด้วย
ฮะ
แต่ถ้าคุณไม่สามารถถ่ายโยง drill ไปสู่ท่าทางการวิ่งที่คุณมีอยู่ได้
ครับ
ก็ไม่เป็นประโยชน์
อืม
มีแต่ drill
ครับ
แต่ drill นั้นน่ะคุณต้องเอาไปใส่ในท่าทางการวิ่งเพราะ
ท่าวิ่งอ๋อ
drill ที่เราทำมันคือท่อนหนึ่งของ ท่าทางการวิ่งที่สมบูรณ์ เราตัด
ครับ
ท่าทางการวิ่งออกเป็นท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อนห้า
อืม
แล้วก็ถ้า drill พื้นๆก็ท่อนที่สำคัญ
ครับ
drill ที่ยุ่งยากและสลับซับซ้อน ก็เป็น drill ที่จะพัฒนาประสาท
ครับ
ที่จะสั่งการให้ขาเราทำงานได้เร็วขึ้น
อืม
มีความสมบูรณ์แบบขึ้น ก็จะยุ่งยากและสลับซับซ้อนขึ้น
อ๋อเดี๋ยวนี้มีประโยชน์อะไรครับหนึ่งบวกสอง
1 บวก 2ก็ผมเรียนคุณซิ่งแล้วไงฮะมันจะเป็นการเชื่อมระบบประสาทสั่งการที่จะสั่งร่างกาย
อ๋อ
ในขั้นตอนที่ 1 ไปสู่ขั้นตอนที่ 2เพราะตอนที่เราวิ่งเท้าเราลงพื้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
พอเท้าเราลงพื้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเท้าเราก็จะต้องปล่อยออกไปแล้วเรามันจะดึงมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงใน amplitude ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น
อืม
มันก็เชื่อมตำแหน่ง 1 มาตำแหน่ง 2ครับ
อ๋อโอเค หนึ่งทำให้รอบขาดีขึ้นลงตำแหน่งถูกต้อง
ตำแหน่งถูกต้อง
เพื่อเป็นการเช็คว่าทุกอย่าง
สองเราแทงเข่าสูงขึ้นสองเราแทงเข่าไปข้างหน้าให้เข่ามันสูงขึ้นเพื่อให้ความยาวก้าว
confirm ยัง เพื่อเตรียม ความยาวก้าวดีขึ้นอ๋ออ๋อ
วิ่งขึ้นแล้วเอาจุดที่1กับจุดที่2มาเชื่อมกัน ครับ
เอ้ยงี้ผม apply ได้ไหมผมเอา drill เนี่ยไปใช้ในตอนเริ่มต้นตอนทำ interval เลย
ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลย
คือไม่ต้องสตาร์ทแบบ
ไม่ต้องเอาซ้ายแล้วยืนออกใช่ไหม
เพราะสตาร์ทเร็วเดี๋ยวมันมั่ว
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวมันมั่วเอาแต่แบบ
เราก็ทำ
เอาแต่เร็ว
Ankling A-Run แล้วเชื่อมด้วยการวิ่ง
เราวิ่งจริงเลยเป็น interval นะ
ได้ได้ครับได้ครับ ครับได้ครับ
อันนี้ก็เป็น A-Run
A-Run
นี่ผูกลูกโป่งไว้นี่
ผูกลูกโป่งไว้ใช่ ใช่ โอเค แล้วเคลื่อนยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วก้าวสู่การวิ่งไหลน้ำหนักตัวไปหน้าครับ <laughs> เร็วเลยอ่ะในความเร็วที่เป็นเพสซึ่งเป็นการเชื่อมต่อใหม่ ของระบบประสาทสั่งการเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดแรงลง
อ๋อ
ประหยัดแรงแรงจะถูกประหยัดมากขึ้น
อ๋อ <sighs> เดี๋ยว ถ้า drill สุดท้ายผมทำได้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไร
ครับ
ก็แค่เชื่อมให้มัน smooth
ครับ
อ๋อโอเค จริงๆมี beginner 5 drill นี้พอแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถ้าจะทำจริงๆ
ถ้าไม่ใช่นักกีฬาเพราะผม
ถ้าไม่ใช่โอ้โหถ้าไม่ใช่จะฝึกไปสู่การเป็นนักกีฬาชั้นนำหรือนักกีฬาอาชีพเท่านี้ผมว่าน่าจะเหลือเฟือ ทำให้สมบูรณ์ก่อน
ถ้า beginner จริงๆไม่ได้เป็นพวกวิ่งเร็ววิ่งประมาณ pace 6 pace 7เนี่ย แค่กี่ drill ก็พอแล้วครับ
โอ้สอง drill สาม drill ก็พอแล้วครับสาม drill ก็พอ
3 drill แรกพอแล้วเอาอยู่แล้ว
สาม drill แรกก็พอแล้วเอาอยู่
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะลองวิ่ง1 โล 1 โลดู
ครับ
1 โลนี่กี่รอบอ่ะ2 รอบครึ่งเอา3 รอบแล้วกันโลครึ่งเอ้ย 1.2 1.2 กิโลแล้วกัน
ครับ ครับ สี่รอบ
สี่ เอ้ยนี่มัน 4
สี่รอบอะรอบ400 สี่สามสิบสอง
รอบ 400 3 รอบ
สามรอบใช่แล้วครับ1,200
3 รอบ
เมตร
เดี๋ยวผมจะวิ่ง3 รอบ แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ได้ครับ
ในการที่ผมฝึกประจำเนี่ย ผมตั้งแบบไม่รู้เพจ
อ๋อ
รู้แต่เวลากับไม่รู้ระยะทางด้วย
อ่ะฮะ
รู้แต่เวลากับ heart rate
งั้นเดี๋ยวออกตรงนี้เลยครับเนี่ยออกตรงนี้จบตรงนี้1,200พอดี
สองอย่าง เอา1,200นะครับ
ครับสามรอบรอบละ400ก็1,200 เมตร
อ๋อ เดี๋ยวกลับมาครับอาจารย์
ครับได้ครับ ไหลน้ำหนักตัวไปหน้าครับไหลน้ำหนักตัวไปหน้าแล้ววิ่งให้เป็นปกติเลยครับไม่ต้องไปตั้งใจมากครับ เอาเลยครับให้โปรไหนน้ำหนักตัวไปให้ แจ๋วเลยเนี่ยจะทำ strength ดีๆแจ๋วเลยเนี่ย ขาดอยู่อีกเรื่อง ที่ต้องมาทำ คือเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่บังเอิญอยู่ไกลเลยอยู่สัมพราน
รอบขา180ครับ
รอบขา180 อ๋อถือว่าเป็นรอบขาที่ดีเลยมาตรฐานเลยนะฮะ
180แล้วก็ ครับ
180นี่เป็น cadence มาตรฐาน
feeling เมื่อกี้ผมไม่คิดว่าถึง ผมคิดว่าผมยังก้าวช้าอยู่
ละ จริงป่ะ
ผมยังคิดว่าผมยังอืดๆอยู่
เฮ้ย ไม่จริงนะ
ที่ไม่จริงๆ feeling จริง
ถ้าผมดูตาเปล่าเร็วขึ้นนะ
ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเร่งดีแต่ไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันเหนื่อย
ฮะฮะฮะ
เดี๋ยวมันเหนื่อยไม่เอาแล้ว
กำลัง control พอดีครับ
ฮะก็เมื่อกี้414
ครับ
pace 414 heart rate ประมาณ130ประมาณนี้ครับ
โอ้
ประมาณ130
130เนี่ยใช้วิ่งได้เลยฮะถ้าสัก5 โลวิ่งเพสนี้ได้เลย
แต่ธรรมชาติผม 2โลแรกผมจะไม่ค่อยขึ้นผมจะไปขึ้นช่วงโล3ขึ้นไป
ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องวางแผนการวิ่งให้ดี
ครับฮะ อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วพัฒนาความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วรู้ว่าเฮ้ย2
ครับ
โลแรกเราก็สามารถยกระดับ ขึ้นมาได้ก็จะทำให้ภาพรวมการวิ่งดีขึ้นด้วย
อืม อืม
ถ้าเราไม่ไปหมดปลาย
ครับเมื่อกี้ถ้าวิ่งมีอะไรที่ยังไม่โอเคป่ะครับ
ถ้าวางแผนการวิ่ง ดูโดยภาพรวมเนี่ยมัน flow
ครับ
ฮะเมื่อกี้ดีเลยฮะที่วิ่งโดยเฉพาะตอนที่เข้าเส้นชัยเมื่อกี้
ครับ อ๋อ
ภาพการวิ่งก็ flow แต่ตอนแรกๆที่เริ่มต้นในรอบแรกอะเกร็งไปนิดนึง
เร็วไปเก่งเก่งใช่ใช่ใช่เก่งเก่ง
เกร็งครับเกร็งพยายามจะทำตาม drill ฮะ
ใช่ใช่
drill เป็นสิ่งที่สำคัญก็จริงแต่ พอพัฒนาไปสู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ฮะ
นักวิ่งทุกคนวิ่งไม่เหมือนกัน
เออ
มันจะเป็นสไตล์คุณซิ่งเป็นสไตล์ผมเป็นสไตล์
อ๋อ อ๋อ
ใครคนใดคนหนึ่งชิปโชเก้กับนักวิ่ง
ผม
กับเชฟเตไก
ฮะ
ก็ไม่ได้วิ่งเหมือนกัน
อืม
มันจะเป็นสไตล์ครับ
ผมรู้สึกว่าผมเริ่ม flow รอบสอง
ใช่ครับ
รอบแรกใช่เก่ง
ยิ่งรอบ3ยิ่ง flow
อ๋ออาจจะหมดแรง <laughs> อาจจะหมดแรง
<laughs> ครับ
<laughs> อ่าอืม
ดีฮะดีดีโดยภาพรวมเนี่ยถือว่ามีท่าทางการวิ่งและจังหวะการวิ่งที่ใช้ได้เลยครับ
ครับ เห็นอาจารย์เตือนผมรอบแรกว่า
ให้น้ำหนักตัวไหลไปข้างหน้า
ให้ยาวกว่านี้
ใช่ครับให้ก้าวยาวขึ้นมันเป็นเจตนาที่จะทำให้ถี่
เออ อ๋อ อ่า
ความถี่ไม่ได้เกิดจากเจตนาทำให้ถี่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจตนาทำให้ถี่นั่นแสดงว่าก้าวเราจะสั้นกว่าปกติ
อ๋อไปเลี้ยงมันไว้
ใช่เราก็ปล่อยไปฮะแล้วไอ้การที่เรากระดอนพื้นเร็วเนี่ยมันจะทำให้
ปล่อยไป
cadence มันขึ้นเอง
อ๋อก็คือเราต้องปล่อยไปก่อน
ใช่ครับ
แล้วทำดิวที่สี่ให้คล่อง
<laughs> ใช่ครับ
แล้วมันจะเดี๋ยวมันจะมาเอง
ใช่ครับถูกต้อง
อ่าใช้ดิวสี่นี่สำคัญเหมือนกันนะ
ทำการตะปบพื้น สำคัญมากครับ
ครับ
จริงๆแล้วแต่ละดริลมีความสำคัญในตัวของมันเอง
อืม ถ้าตะปบเร็วปุ๊บเนี่ยรอบเดี๋ยวถ้าตะปบเร็วเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าก้าวผมจะยาวขึ้นและถี่ด้วย
ถูกต้อง
แต่ว่ามันต้องแข็งแรงขึ้นว่ะอาจารย์
ต้องแข็งแรงขึ้นครับแล้วต้องแข็งแรงพอที่จะรับแรงกระแทกที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม อ๋อ อย่างนี้ดิวนอกจากทำดิวต้องไปฟิตเนสด้วย
ควรจะพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นครับ
เพื่อทำให้ เพื่อทำให้ดิวสี่อยู่
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยผมจะมาถามเรื่องความแข็งแรงนี่แหละ
อ๋อสนุกสิฮะ
โอ้ยวันนี้นี่
อันนั้นเป็นความชำนาญของผม
เดี๋ยวจะเอา1 2 3 4 5ไปซ้อมนะครับ
ครับได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับได้ประโยชน์มากเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีขอบคุณคุณซิ่งครับเจอกันครับ
ครับ